มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังท้อใจ ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง ต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้ลง ที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเธอ เหนื่อยกว่านี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง ต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่อยากจะไปก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้ มีคน มีครั้งหนึ่งไปไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สิ่งที่ มีหวังแม้ความฝันยังฝันไปแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ทุกความเท่าไรมันจะไปลงที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันยังไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
เสร็จแล้วแป๊บนึงครับ
แค่คนที่เชื่อ
ในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป แบตเหลือ 20% อีกโอ้ มีหวังแม้พลาดพลังแกล้งยังฝันใจฉันลมที่ก็คงไม่ตาย
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักทีมันมีหวัง
แพ้พลังแกล้งยังฝันใจแม้ฉันลมที่ก็คงไม่ตายยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชูนิ้วกลางเข้ากล้อง ปึ้ง ชูนิ้วกลางเข้ากล้องปึ้ง พี่โน้ตรู้ตัวบ้างไหมว่าตอนนั้นหนูอยู่ข้างหลังแล้วหนูก็ชูนิ้วกลางเข้ากล้อง
จะโดนบาปละเริ่มบาปละ
ชูนิ้วกลางเข้ากล้อง ไปดูได้ไปดูได้
เล่นด้วยเริ่มทะลึ่งละ
พี่หนูเมาด็อกนะคะ
เริ่มบาปแล้ว
เมาด็อกปักหมาไปหน่อย หนูเมื่อกี้หนูนั่งอยู่บนรถใช่ปะรถล้มทับนิ้ว
จะทำงานนะครับแป๊บนึง ไปทำงานอยู่
หนูไปขับรถแล้วบ๊ายบาย
ดูด้วยเด็กที่มันหัดขับรถเนี่ยที่คอมันหักอ่ะเป็นอุทาหรณ์ด้วย
มันไม่ใช่หนู หนูขับแล้วไม่ล้มหรอก
แบบหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยลายเหลือนิดเดียวแต่ลายเล็กมากดูนิ้วก้อยผมแล้วผมต้องปั๊มเนี่ยผมแกะหินเท่ากับปลายหัวเข็มบุตร เนี่ยแกะกระจัง แล้ว เดี๋ยวติดตรงนี้โอเคครับจบละ10ตัวติด10ตัวระหว่างช่องนี้ ช่องไฟตรงนี้เพื่อใส่ลงยาหรือใส่พลอยเม็ดเล็กก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมติดลายกันครับจะได้คอยมันมาสักหน่อยแล้วก็มาดามอีพ็อกซี่กันเนี่ยชั้นเนี่ยกันกระจังหักเวลาทำพิมพ์ โอเคครับโน้ตติดลายไม่สวยกล่าวขอโทษนะครับกล่าวโทษพี่ๆครูบาอาจารย์นะเดี๋ยวซ่อมช่วงนี้ด้วยห่างเนี่ยแม่งขดตัวแม่งห่าง โอเคครับ ซ่อมลายพุ่มนี่ให้เม็ดใส่พลอยเด่นขึ้นในดูดีเลย ให้นูนขึ้นมาโอเคครับไปนะครับอยู่ส่วนอาหารข้าวเหลืองข้าวหอมครับดูวิว ไปกินข้าวดูวิวนะครับมีอาหารเยอะแยะเลยครับ ริมสุดมีซุ้มอีสาน แม่ผมอาหารตามสั่งมีอะไร แต่สเต็กก๋วยเตี๋ยวเรือพี่สาวพี่ชายผมหยุดนะแล้วก็มีนวดผ่อนคลายแผงโบราณริมสุดมีนวดสปาแล้วก็ข้าวหอมมีนวดสปาแล้วก็น้ำแพ็คขายส่ง9เหรียญมีนวดแผงไทยแล้วก็อาหารตามสั่งกาแฟสดไอติมโค้กแล้วก็ริมสุดนู้นของน้าปอก็จะมีอาหารอีสานมีซุ้มนั่งกินครับดูวิวนะครับ สูดอากาศโอเคแบตจะหมดแล้วผมปั้นพระดูหลังบ้านนี่ง้องแง้งครับเกาะแม่กินเกาะแม่กินอยู่ ไม่สวยโทษทีครับเดี๋ยวติดลายนี่เนี่ย ลายก็จะเต็มอย่างเงี้ยช่วงล่าง โอเคครับ โอ้โหเกือบชนกระจังหักกันร้องไห้เลยแงะแกะใหม่ เน้นลงยาล่องใส่เพชรพลอย โอเคอยากได้ปิดทองคำแท้อยากได้เพชร เม็ดเป็นล้านเป็นแสนก็คุยกันนะครับแต่โน้ตไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้น อาจจะให้บูชาแค่ต้นแบบนะครับเพื่อไปหล่อโลหะลงหล่อสนใจมาดูลายได้นะครับมันก็ไม่เก่งครับ ขออยู่ประมาณ 30,000 40,000 ครับแล้วคุยกันนะครับสู้ไหวเท่าไหร่ไปแล้ว จะไปหล่อเป็นทองเป็นเงินเป็นหน้าเป็นสำริดเป็นโลหะคุยกันครับ ไปแล้วที่ลายนี่จะหมดแล้ว